บ่ายวันหนึ่ง ลมเย็นพัดผ่านชายป่า ใบไม้บนต้นไม้ใหญ่ไหวเป็นระลอก เสียงซ่าเบาๆ ฟังแล้วเหมือนธรรมชาติกำลังพูดคุยกันเอง ศิษย์รูปหนึ่งยืนมองอยู่เงียบๆ ก่อนเอ่ยถามครูบาอย่างสงสัยว่า หลวงพ่อครับ ทำไมต้นไม้ถึงยอมให้ลมพัดจนใบมันไหวไปหมด มันไม่สู้เลยเหรอครับ ครูบามองต้นไม้ใหญ่ก่อนตอบเสียงเรียบแต่ลึกว่า เพราะมันรู้ว่าสู้ลมก็หัก ปล่อยตามก็อยู่รอด ศิษย์นิ่งเหมือนโดนตอกลงกลางใจ คำตอบนั้นไม่ใช่เรื่องของต้นไม้ แต่เป็นเรื่องของใจคนทั้งหมด ครูบาพูดต่อว่า ลมไม่เคยอยู่กับที่ และปัญหาก็ไม่เคยอยู่ตลอดไป มีแต่ใจเรานี่แหละ ที่พยายามเก็บมันไว้ไม่ให้ผ่านไป ชีวิตมนุษย์ก็เหมือนใบไม้ บางครั้งต้องไหว บางครั้งต้องตามแรงลม ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะรู้ว่าการสู้ทุกอย่างทำให้ใจพังเร็วกว่าที่คิด หลายครั้งเราเจ็บไม่ใช่เพราะเหตุการณ์มันรุนแรง แต่เพราะใจพยายามต้านมันเกินไป ลมพัดแค่แป๊บเดียว แต่เรารั้งทุกอย่างไว้ในหัว คิดซ้ำ ย้ำซ้ำ ขยายซ้ำ จนความทุกข์ใหญ่กว่าเหตุการณ์จริงหลายเท่า ครูบาจึงพูดอีกประโยคนึงที่ทำให้ศิษย์เข้าใจธรรมะทันทีว่า สิ่งบางอย่างแค่ให้มันผ่านก็ดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องชนะมัน แค่อย่าให้มันทำลายใจเรา ต้นไม้ไม่เคยกลัวลม เพราะมันรู้ว่า ลมมาเพื่อผ่าน ไม่ใช่เพื่ออยู่ ชีวิตคนก็เช่นกัน ความโกรธ ความเศร้า ความผิดหวัง มาเพื่อผ่าน ไม่ใช่เพื่อค้างในใจตลอดไป ศิษย์มองใบไม้ที่ไหวเบาๆ แล้วเข้าใจว่า บางความทุกข์ไม่ต้องสู้ ไม่ต้องดึง ไม่ต้องถามหาคำตอบ แค่ยอมให้มันไหว แล้วมันก็จะผ่านไปเอง ต้นไม้รอดเพราะรู้จักปล่อยตามลม ใจคนก็รอดได้ด้วยการปล่อยให้บางเรื่องผ่านไปเหมือนกัน